โอ้ขยี้ตาก่อนตอนเย็นเลยสิ เฮ้ย หนูอาเธอร์เป็นไรครับ หิว อาเธอร์หิว พ่อก้อยอาเธอร์หิว
หิวมากไหมครับ เอาลองลุงเอฟพาเธอไปดูที่ตู้เย็นดิมีอะไรทานไหม
Okay.
อ๋อเราไปดูในตู้เย็นไป เราจะกินอะไรกันดีอุ้ยพ่อก้อยเรามีแตงโมด้วยเหรอ
จริงเหรอ
ใช่
ในลุงเอฟเอาแตงโมป้าก้อยดูหน่อย
Okay.
นี่ไง
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรเนี่ย
ลุงเอฟแล้วแตงโมเนื้อไปไหนอะ
อ้าว ใครกินหมดอ่ะ
ป้าก้อยเอง ป้าก้อยไม่รู้ว่าลุงเอฟกับอาเธอร์จะทาน
โอ
โอ้โอไม่ต้องเสียใจนะไม่ต้องเสียใจ
้ อืม
อาเธอร์ไม่ต้องเสียใจนะคุณป้าคิดออกแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทำเนื้อแตงโมด้วยดีโด้กันดีไหมไหนๆอาเธอร์ก็หยิบดีโด้มาแล้ว
ใช่เหรอ อ๋อ อันเนี้ยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
มาทำได้เหรอครับป้าก้อย
ทำได้ค่ะ
อาเธอร์ครับ เราเอาดีโด้เนี่ยมาทำเป็นเนื้อแตงโมกันไหม
โอเคจับมือ เย่ไปลุงเอฟเร็วเอาของมา โอเคค่ะ
สวัสดีครับ
โอเคค่ะลุงเอฟอาเธอร์เป็นไงป้าก้อยเตรียมไว้ให้ดีไหมคะ
อุ้ยดีมากเลยป้าก้อยดูเป็นภูเขาเลยอ่ะ โอ้โห
อาเธอร์โอ้อาเธอร์ชอบสีแดงเหรอครับ
โอ้โห
โอ้โห
นี่ วันนี้นะครับเราอยู่กันในรายการ
ดีโดดีดี วันนี้นะคะก็คือป้าก้อยอะเห็นลุงเอฟกับอาเธอร์ร้องไห้หิวมากแล้วอาเธอร์กับลุงเอฟจะไปทานแตงโมใช่ไหมป้าก้อยก็ดันทานหมด
ก็ป้าก้อยอะกินหมดไม่เบื่อเลยอ่ะ
ก็เลยต้องมาทำแตงโมชิ้นใหม่ขึ้นให้อาเธอร์ใช่ไหม
ใช่ครับ
พร้อมยัง โอเคงั้นก็ไปกันเลย
เริ่มกันเลย และอย่างแรกอะยังไงบ้างอะป้าก้อยมาดูหน่อยสิ
อย่างแรกใช่ไหมคะลุงเอฟนี่ป้าก้อยจะบอกนะให้ให้ลุงเอฟกับอาเธอร์อะค่ะแกะดีโด้นี้ใช่ไหมเทเทใส่ลงไปในกระทะเลยค่ะ
ใช่ครับ อ๋อเทได้เลย
ใช่เทได้เลยอะ
โอเคแล้วสีม่วงอ่ะสีม่วงไม่ได้ใช้เหรอ
เอาเราจะใช้สีแดงเพราะว่าสีแดงก็จะได้เหมือนเนื้อแตงโมไงลุงเอฟ
อ๋องั้นอาเธอร์กินอันนี้เลยไหมกินรอก่อน
Okay.
อ่าแล้วให้อาเธอร์กินสีม่วงรอก่อน อืม อืมอืมอร่อยไหม อร่อยอ่ะดีโด้อ่ะ
โอ้ตอนนี้ลุงเอฟก็ กำลังเทดีโด้สีแดงใส่ลงไปในกระทะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เหมือนอาเธอร์จะแบบอร่อยเลยนะน่าอุ๊ยอาเธอร์เอาน้ำสีม่วงมาใส่อะลุงเอฟ
เฮ้ยผสมกันได้เหรอป้าก้อย
น่าจะได้นะ
เหรอโอ้โหโอ้โห
อุ้ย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  ค่อยๆเทนะครับอาเธอร์
โอ้โห
เดี๋ยว
Okay.
โอ้โห
หกเทตำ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 
อ่าลุงช่วยนี่
โอเคช่วยกันช่วยกันนะอ่ะลุงเอฟเทของลุงเอฟเลยค่ะ อันนี้นะคะถ้าเด็กๆจะทำต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนะเพราะว่าเราจะต้องใช้กระทะแล้วก็ใช้ไฟในการกวนน้ำหวานใช่ต้องใช้ความร้อนในการกวนแล้วก็ใส่เพื่อที่จะให้แบบมัน
ต้องเราต้องใช้ความร้อนอ่ะป้าก้อย
เด็กๆไม่สามารถทำเองได้นะคะเพราะว่าอันตรายเนาะต้องมีแบบผู้ปกครองคอยดูใช่ไหมคะลุงเอฟ
ใช่
ขโมยลุงเอฟมีคนมาขโมย ลุงเอฟมีคนมาขโมยอุ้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 ยขโมยขโมย ขโมยมาอีกแล้วลุงเอฟขโมยมาอีกแล้วอุ้ยเอาไปซ่อนด้วย
อุ้ย
ลุงเอฟ
ก้อย
เมื่อกี้อะมีโจรมาขโมยดีโด้เรา
อ้าว
ลุงเอฟลองรีบไปต่อไฟเดี๋ยวป้าก้อยตั้งกล้องไว้ว่าจะมีโจรออกมาอีกไหมลุงเอฟรีบไป
Okay.
เดี๋ยวป้าก้อยตั้งกล้องไว้ก่อนนะเด็กๆช่วยดูด้วยนะคะว่าจะมีขโมยออกมาอีกหรือเปล่า มาหรือยังนะขโมยมาหรือยังนะ อุ้ย ขโมยมาอีกแล้ว ขโมยจะเอามาคืนเหรอโอ้ขโมยเอามาคืนเพราะว่าการขโมยของดีไหมครับอาเธอร์ ไม่ดี no เนาะไม่ทำใช่ไหมครับโอเคเมื่อกี้อาเธอร์หยอกเล่นเหรอ อาเธอร์แกล้งลุงเอฟเหรอเมื่อกี้เนี้ย ใส่ดีเลยเหรอ
โอเค
ดีโดอาเธอร์พูดดีโดก่อน อะไรนะครับ
No, no, no.
เด็กโดโอ้มันเป็นยังไงลุงเอฟเด็กโดดีโด
ไม่รู้
โอเคค่ะลุงเอฟตอนนี้นะคะลุงเอฟเปิดไฟให้ร้อนเลยนะ
โอเคเปิดเกียร์สามเลยไหม
ได้ค่ะก็คือให้ร้อนอ่ะไม่ต้องเปิดไฟแรงมากนะคะ
โอเคครับ
Okay.
โอเค
แล้วก็แล้วต่อไปอ่ะป้าก้อย
ถ้าแบบน้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะก็จะมีผงวุ้นที่ป้าก้อยวางไว้ตรงนั้นใช่
โอ้อันนี้อันนี้เคล็ดลับเลยใช่ไหมเนี่ย
เคล็ดลับความอร่อย
อ๋อเราจะทำให้มันเป็นวุ้นเหรอ
ใช่
โอ้ วุ้นแตงโมวุ้นโอ้โหมา
เป็นแตงโมเยลลี่
แล้วเรามีอะไรรู้ไหมป้าก้อยเรามีวุ้นมะพร้าวอะสิ
หุย
มันใส่ได้เลยนะ
ใส่ได้ลุงเอฟ
จริง
เดี๋ยวเราต้องค่อยเอามาโรย
Okay.
อุ้ย
อุ้ย โอเคลุงเอฟคะถ้าน้ำเริ่มเดือดแล้วลุงเอฟใส่ผงวุ้นไปได้เลยนะ
Okay.
อ๋อต้องรอให้น้ำเดือดก่อนใช่ไหมครับอืม
ใช่ กะปริมาณให้ได้ประมาณหนึ่งครึ่งช้อนโต๊ะค่ะลุงเอฟเพราะว่าน้ำเราไม่เยอะโอเคค่ะลุงเอฟใส่ผงวุ้นเลยค่ะ
ใส่ได้เลยใช่ไหม
ใช่
มาให้ช่วยช่วยนะ
พอพอ
อ๋อ แล้วก็คนเลยไหมครับ
คนเลยค่ะอาเธอร์ช่วยลุงเอฟคนหน่อยเร็วอาเธอร์ช่วยลุงเอฟคนหน่อยครับ
อ่ะจับด้วยกันนะหนึ่งสองสามจับด้วยกัน
อ่า ช่วยกันช่วยกัน
โอ้ยเก่งจังเลยคนนี้เก่งจังเลยอ่ะ โอ้โหทำกับข้าวเป็นแล้วด้วย นี่
คนไปเรื่อยๆก่อนนะคะ
Okay.
เบาๆป้าก้อยบอกว่าเบา
ถ้าคนแรงใช่ไหมครับอาเธอร์น้ำร้อนอาจจะกระเด็นโดนอาเธอร์แล้วหรือโดนลุงเอฟก็ได้นะ
ๆใช่อันตรายนะครับ
อันตรายต้องทำเบาๆ
แล้วเจ็บไหมถ้าโดนน้ำน้ำร้อนเจ็บไหม ชอบทำกับข้าว
อุ้ยตอนนี้กลิ่นหอมมากเลยลุงเอฟลองดมดิหอมไหม
อุ้ยหอมแบบสตรอเบอรี่เลยนะป้าก้อย
ถ้างั้นหลังจากนี้ลุงเอฟไปเตรียมวัตถุดิบมาเลยค่ะนั่นก็คือเปลือกแตงโมแล้วก็วุ้น
อ๋อวุ้นมะพร้าว
อ๋อวุ้นมะพร้าวใช่ใช่ใช่ไปเตรียมวุ้นมะพร้าวมาเลยค่ะ
โอเค
Okay.
อุ้ยอาเธอร์ทำอะไรเนี่ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย อาเธอร์เลี้ยงใหม่เลี้ยงใหม่เลี้ยงใหม่อุ้ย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  จะ เพื่อนๆเรามาลุ้นเป็นกำลังใจให้อาเธอร์กันหน่อยนะคะว่าอาเธอร์จะต่อได้สูงแค่ไหน โอ้โอ้อุ้ย ไม่เป็นไรครับ
โอ้โห
ต่อใหม่ได้อาเธอร์ต่อใหม่ได้
Okay.
อาเธอร์ต่อใหม่ต่อใหม่ อุ้ยอุ้ยทุกคนอาเธอร์เริ่มต่อแล้วนะคะตอนเนี้ยอาเธอร์กำลังจะสร้างบ้านจากแก้วน้ำดีโด โอ้โห ต่ออีกต่ออีกต่ออีก
อุ้ย
อุ้ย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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเย้ เย้
เย้
เย้ตบมือตบมือ
ตบมือตบมือตบมือเก่งจังเลย
ตบมือครับตบมือ
อาเธอร์ครับลุงเอฟอะได้วุ้นมะพร้าวมาแล้วนะ
เฮ้ยนี่ของอร่อยนะเนี่ย
โอ้ลุงเอฟให้ป้าก้อยชิมหน่อยค่ะให้ป้าก้อยชิมหน่อยให้ป้าก้อยขอชิมหน่อย อุ้ย
อือหือ
อือหือ อร่อยมากเลยค่ะลุงเอฟ
เธอบ้างอ่า
อาเธอร์เธอลองชิมครับ
Okay.
เป็นไงบอกเพื่อนๆหน่อย
เยี่ยมไหมไหนทุกคนทำเยี่ยมพร้อมกันเลยค่ะ
หนึ่งสองสามเยี่ยม
โอ้โห ถ้าอย่างนั้นนะคะลุงเอฟ เสกเปลือกแตงโมมาเลยค่ะ
Okay.
มาตรงนี้เลยนะ
โอเคโอเคโอเค
หนึ่งสองสามปิ้งโอ้โหเป็นไงป้าก้อย้
โอ ลุงเอฟ
นี่แล้วทำไงต่อทีเนี้ย
เดี๋ยวป้าก้อยจะต้องเป็นคนตักใส่เองให้ลุงเอฟถ่ายตอนป้าก้อยตักใส่
โอ้ดูป้าก้อยแล้วดูสีน้ำสิ แดงแบบว่าเหมือนเหมือนแตงโมจริงๆเลยนะเนี่ย
แต่ว่าของเราอะลุงเอฟรู้ไหมว่ามันคือ
สึก
แตงโมไร้เม็ด
อุ้ยไม่มีเม็ดด้วยโอ้โหชอบเลยอย่างเงี้ย
ใช่ งั้นเป่าก่อนนะ
นี่ครับเพื่อนๆตอนนี้นะมีคนนะครับมากินวุ้นมะพร้าวคือใครกันอ้าวอาเธอร์นี่เอง
นี่ลุงเอฟป้าก้อยจะเทใส่แล้วป้าก้อยจะเทใส่แล้วลุงเอฟ
ป้าก้อยเทเลย
Okay.
โอ้ เอาให้เต็มเลยนะป้าก้อยเราจะได้กินเยอะๆนี่นะครับขั้นตอนนี้คือการตักน้ำวุ้นนะครับใส่เข้าไปในแตงโมนะครับ แล้ววุ้นมะพร้าวเราใส่ตอนไหนอะป้าก้อย
ตอนที่ใส่น้ำแตงโมแล้วค่ะลุงเอฟ
อ๋อใส่น้ำแตงโมให้เสร็จก่อนใช่ไหม
ใช่
โอเคนี่ครับน้องๆใครที่อยากทำตามลุงเอฟกับป้าก้อยนะทำได้ง่ายๆเลยเนาะป้าก้อยเนาะ
ใช่ค่ะเราแค่ไปซื้อน้ำผลไม้ก็ได้นะคะเด็กๆแล้วเราก็เอามาใส่ผงวุ้นเนรมิตเป็นทุกอย่างที่เราอยากทาน
อันเนี้ย โอ้โหและใช้อะไรก็ได้เหรอน้ำอะไรก็ได้เหรอ
ใช่ค่ะแต่ว่าเราต้องมีผงวุ้นนะคะ
โอ้โหนี่เนี่ยเนี่ยผงวุ้นอันเนี้ย เนี่ยให้เพื่อนให้น้องๆดูเลยนะบอกพ่อแม่ว่าซื้อผงวุ้นอันนี้นะ
Okay.
นี่ ช้อน
นี่ ลุงเอฟ
นี่แล้วนี่นะเคล็ดลับความอร่อย
เอาไว้นะ เคล็ดลับความอร่อย
วุ้นมะพร้าว นี่ใส่เข้าไป โอ้โห นี่น้องอาเธอร์อยากช่วยเหรอครับ อ่ะอาเธอร์ตักเข้าไปเลยครับ ตักแล้วเราก็มาใส่ในนี้ใช่ไหมอาเธอร์ เอาโอ้โหเก่งเก่งนี่น้องคนนี้เขาเก่งมากเลยทำอะไรแบบทำช่วยหมดเลยอะดูสิ ไหนไหนได้ยังได้ยัง
โอ้โหให้ป้าก้อยหน่อยให้ป้าก้อยหน่อย
ฮึบ
อุ้ยอุ้ยพอแล้วโอเคพอแล้ว
โอ้โอ้โห อุ้ยแล้วสีมันน่ากินจังเลยอะป้าก้อย
นี่ลุงเอฟเดี๋ยวเราจะต้องเอาเนี้ยไปแช่ตู้เย็นลุงเอฟรับเลยค่ะแล้วลุงเอฟเอาไปแช่ช่องฟิตเลยโอเคค่ะลุงเอฟตอนนี้แตงโมของเราก็เสร็จแล้ว
อืม นี่ผ่านไปชั่วโมงเดียวนะครับ
แต่ว่าตอนเนี้ย ใครหายไปหรือเปล่า
แกะอาเธอร์ไง
ก็คือตอนนี้อาเธอร์หลับไปแล้วใช่ไหมเพราะว่า
หลับไปแล้วนี่
รอไม่ไหว
ใช่ครับ
ลุงเอฟก็เลยจะมาพิสูจน์ให้ทุกคนดูว่านี
เราก็เลยมา มันจะอร่อย่แค่ไหน
แตงโมของเราลุงเอฟไหนลองดูดิลุงเอฟ
นะแล้วเดี๋ยวเราค่อยเหลือไว้ให้อาเธอร์เนาะ
ตอนเช้าใช่ใช่
ใช่ นี่แล้วเราจะปาดแบบนี้เลยนะป้าก้อย
โอเค
เราจะดูข้างในว่าเป็นยังไง โอ้ นี่นะครับน้องๆแล้วเนี่ยคือวุ้น วุ้นแตงโมที่เราทำกันนะครับป้าก้อยเป็นคนทำโอ้โหป้าก้อยรู้สูตรนี้ได้ไง อืมนี่ครับดู ตักอย่างนี้นะ อุ้ยมันเด้งเด้งอย่างนี้เลยป้าก้อยดู ดูสิดูสิเอาเลยไหม อืม หนึ่งร้อยเต็มสิบคะแนน
หนึ่งร้อยเต็มสิบคะแนน
เว้ยหนึ่งร้อยเต็มร้อย
หนึ่งร้อยอ๋อหนึ่งร้อยเต็มสิบก็คือมันอร่อยเกินนะครับทุกคน
ใช่มันอร่อยเกินใช่
โอเคงั้นแสดงว่าการทำวุ้นแตงโมของปอก้อยก็
สำเร็จเลยแล้วอร่อยมากเลยนะอูลุงเอฟเพิ่งเคยกินครั้งแรกเลยดูสิป้าก้อยอ่ะ
แล้วลุงเอฟเป็นคนที่ชอบกินแตงโมไร้เม็ดมากเลย
ใช่อันหัวนี้ดีเลยไม่ต้องแกะเม็ด
เหมาะกับคนที่ชอบกินแตงโมไม่มีเม็ดใช่ไหม
<laughs> ใช่
อุ้ยลุงเอฟ ถ้าเราลองแบบเอาเนื้อแตงโมมาปั่นเป็นน้ำใช่ไหม เราก็มาใส่ผงวุ้นแบบเนี้ย
อืม
ลุงเอฟว่ามันจะเป็นไง
น่าจะดีนะป้าก้อยลองไหม
งั้น คลิปต่อไปเลยปะ
เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะทำแบบ
เราออกไปซื้อเลยไหม
อุ้ยตอนนี้จะได้เลยอย่างนี้เลยเหรอป้าก้อยมืดเลยนะเนี่ย
ไป สำหรับคลิปนี้พวกเราก็ต้อง
ขอตัวไปซื้อแตงโมก่อน <laughs> ไม่ใช่
แล้วเจอกันคลิปหน้าใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงเอฟกับอาเธอร์ด้วยนะคะ
โอเคครับ
บ๊ายบายค่ะ